โอ
ครับผม
้ สุดยอดเลยว่าจักตัวแล้วในมื้อนี้
มื้อนี้สิบกว่าตัวครับ
ป๊าด หมูหันครับพี่น้องหันลุยๆเลย
หมูหันของแท้ครับตัวนี้
ของแท้ๆเลยนี่ย่างคาเตา
พี่สั่งแม่นแม่นพี่เต้าพี่สั่งบ่
บ่อันอันนี้ตัว
หัวแต่มาเห็น
ตัวนี้ตัว
อ๋อจะมาเห็นบ่ครับ
เออ
ตัวละเท่าไหร่นี่อันนี้
ตัวละพันครับ
เนี่ย
เออ
แม่นครับ ดูอีกเนี่ยนะครับตัวนั้นตัวนั้นเอ่อตัวนั้นพันสองครับ
อ๋อนี่สุกแล้วบ่ยังบ่ย่าง
อ๋อ
ยังไม่ได้ย่างครับ
โอ้ตัวนี้พันย่าง นี่จองแล้วบ่เนี่ย
ตัวนี้ลูกค้ามาถานแล้วครับ
ปลา
ตัวนี้เป็นชุดโผครับชุดโผ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีหมูมีกุ้งแม่น้ำมีข้าวผัดมีหมึกไข่หนึ่งมีปูดองโอ้หลายอย่างครับมียำพันเก้า
ปลา เนี่ย อยู่ไสเนี่ยนี่อยู่ไสนี่บ่องนี่อยู่ไสเนี่ย
เอ่ออยู่
บ่องเนี่ยบ่องเนี่ย
แพรกษาครับ
เออ
ร้านผัวยำแพรกษาครับ
โอ้ ทางอบตแพรกษานี่เนาะ
แม่นครับ
อืม
อยู่นี่มาหมูหันอยู่นี่
สุดยอด
มาถ่าแค่สามสิบนาทีครับ
ว่า
บางเอิญต้องจองเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงครับจังได้กินอยู่นี่มาสั่งหน้าด้านได้เลยครับสามสิบนาทีได้กินแน่นอน
เออ สามสิบนาทีบ่
แม่นครับ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับแพรกษาครับผม แพรกษาอบตแพรกษาถนนแพรกษานี่
แม่นครับ
เออ แพรกษาที่เท่าไหร่
เอาไปหนึ่งก้อนแบบ
บ่ได้หนึ่งครับหมูสุดสดๆเลยครับ
นี่งามบ่ครับนี่ป๊าด
กรอบครับไอ้ตัวนี้
เออ
หนังกรอบ
ตัวนี้ ตัวนี้กรอบแห้งครับตัวนี้
กรอบแห้งครับ
อืม
ตัวนี้เป็น
ไข่ไก่ลงมาอีกเนี่ยมันเห็นในตัว เดี๋ยวให้น้ำมันมันออก
น้ำมันออกครับมันยังกรอบเดิม
จองจองแล้วในจองวันที่สิบหกสิมาเอาสิบหกมีนาวันเกิดสิมาเอา จองจอง
อ๋อ มื้อนี้มื้อนี้มัน
เออ
อ่า
เออ
กันสนใจก็ทักเพจได้เลยครับทักเพจจองไว้ก็
จองทางเพจก็ได้เนาะ
แม่นครับเพจร้านผลยำครับ
เออ หัวละยำครับผมหัวละยำแพรกษา
มันมีสองสาขาเลยครับสาขาแฟรนไชส์ก็มีแต่ว่าตัวนี้เป็นสาขา
อยู่อยู่ไสสาขานั้นอยู่ไส
สาขานั้นอยู่บางแก้วครับ
โอ้บางแก้วอยู่บางนาตราด
เนี่ยแม่นครับ
เอออันนี้อันนี้อยู่ถนนแพรกษา
แม่นครับ
โอเค เออทักมาได้เลยครับผม
ครับบางทีลูกค้าจองนี่เขาเขา
อ่า แอดมินแฟนเพจ
เจ้าจองพวกช่วงช่วงปีใหม่เหมือนกันผมหมุนมือละ
นี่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 
สี่สิบตัว
ป้า
นั่งอยู่จังซี่ล่ะติ
แม่นครับหาเตาครับไปเอาเตามาอีกสองสามเตาหมุนจนเตาแตกเตาหมุนไปเลย
เออ
มันได้ซ่อมเลยครับนี่
<laughs> เออ
มันก็ สิรอด
อืม
ช่วงเทศกาลครับมันสิ
หมูนี่เฮาเฮ็ดเองเลยบ่นี่
สั่งเป็นหมูไอ้เขาแบะแบะไอ้แบะมาให้เลยนะครับเป็น
พามาให้แล้วอ๋อ
เออ
แมนครับ
มาย่างอย่างเดียว
นี่ครับมาอย่างเดียวมันก็มา
สดอยู่แม่นบ่บ่มีกินบ่มี
สุดยอดสุดยอด
บ่มีกินครับรับประกันเลยครับบ่มีกิน
อืม
อืม
เออเอาเอาจอดด้วยจอดด้วยเออจอดให้ถ่ายรูปด้วย นี่
หืมยังลูก
โอ้
แมวหลงครับตัวนี้แมวหลงอยากมาอยู่น้ำอีกบ่มีเจ้า
เมื่อ
สีดำเลยตัวนั้นน่ะเลี้ยงไว้เด้อ
มีเจ้าของครับมีเจ้าของ
อีหลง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 
มันมีดอกฟอยอยู่
อีหลง อันนี้อย่างนี้อย่างนี้ยายเพชรเจ้า
มีเจ้าของครับ อันนี้น้ำมักครับ
ฮะ
น้ำมักครับ
โอ้น้ำหมักเลย
น้ำหมัก
มันสิบ่มีกินมันสิบ่มีกิน
ครับผม เอาข้าวเนื้อเนาะ
แม่นครับ
โอ้สุดยอด
มันสิเฮ็ดให้หอม
เออข้าวเนื้อไง
แม่นครับ เครื่องครับ
พริกไทยดำ
อืม
เครื่องมัก
โอ้สูตรของเขานี่มาลักถ่ายทอดสูตรเด้อผมถ่ายทอดลงเพจได้เนี่ย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เออ สุดยอดเมื่อกี้ขอยพบข้างข้างหลังพุ่นกับท่าเนาะข้างหลังพุ่นเนาะ ข้างหลังพุ่นกับท่าแม่นบ่
ตรงไหนครับ
ถ้าทั้งสองข้าง
บอครับถ้าแค่ข้างเดียวครับ
เออหนังมันสิบ่ดำมันสิแดง
เออ อ๋อข้างพุ่น
แม่นครับหนังฟังหนังเขาเน้นเน้นให้หนังมันกรอบนะครับ
อืม อันนี้หมายถึงว่านี่ได้ทั้งตัวเลยบ่ได้กินได้ทั้งตัวเลย
แม่นครับกินได้ทั้งตัวซุปซุปเบิดตัวเลยครับ
ขึ้นโต๊ะทั้งจานเลยบ่ทั้งทั้งตัวเลยแม่นบ่
แม่นครับ
เออ
มาจองไว้
โทรมาสั่งเลยครับกะว่า
เนี่ยในเพจในเพจ
ว่าลูกค้าสิเขามา
ในเพจผัวระยำครับผมพิมพ์ได้เลยเออ
สิเขามาจักจักโมง จักโมงแจ้งเวลาได้เลยนะครับว่า
พิมพ์
สิเขามา
พิมพ์หา
ประมาณเท่านี้เท่านี้นะครับแม่นครับแต่ว่าแต่ว่าตรงตรงเวลานะครับเพราะว่า
เออเอาเอา เออ
มันจะมีคิวต่อๆนะครับเมื่อคันคันคันมันเลทตัวหนึ่งแล้วตัวต่อไปก็เลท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 นำกันไปเลยนะครับ
เออ เออช่วงไหนโปรช่วงไหนโปรเนี่ยเนี่ย
โปรมีมีมีตลอดครับ
เออมีเป็นเออ
มีทุกเมื่อครับโปร
เราทัก ทักมาได้เลยทางเพจผัวระยำครับผมเนาะโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ